สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเรา Soundproof Brothers นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องของว่าการเราจะเลือกหูฟังที่มีค่าโอห์มอะไรเนี่ยนะครับ เราจะเลือกค่าโอห์มยังไงให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าแบบไหนบ้างยังไงบ้างเนาะ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงครับก็คือทำไมหูฟังถึงมีเรื่องของ โอห์มเนี่ยออกมาให้เลือกหลายๆโอห์มนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบางคนก็เข้าใจว่าหูฟังก็คือหูฟังเหมือนกันหมดแหละ นะฮะ แต่ก็ไม่ได้พิจารณาถึงข้อนี้นั่นเองนะครับจริงๆมันมีเรื่องของค่าโอห์มนะครับ impedance ที่เป็นค่าแรงต้านนะครับ ซึ่งเขาทำออกมาเนี่ยนะครับ เป็นหลายค่าด้วยกันนะครับ ซึ่งโอห์มก็เป็นหน่วยของค่าเหล่านั้นนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อกำลังขับนั่นเองครับ เพราะแรงต้านนะครับ ยิ่งค่าโอห์มสูงเท่าไหร่นะครับ การขับเสียงออกมาเนี่ยจะขับได้ยากขึ้น ถามว่า เอ้ยทำหูฟังขับยากขึ้นมาทำไมนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ครับที่เราใช้งานกันเนี่ยนะฮะ อย่างมือถืออย่างอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยมันแรงขับน้อยครับ มันมันเรียกว่าไงว่าแรงมันน้อยอ่ะนะครับ เราเราเอาหูฟังที่มีค่าโอห์ม สูงๆเนี่ยที่มีความต้านสูงไปเนี่ย มันไม่พอ มันจะไม่สามารถที่จะเอาเสียงออกมาได้นะครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาเราเจอค่าโอห์มสูงๆเนี่ยเรามักจะเจอใน พวกห้องอัดนะครับ หรือเป็นมอนิเตอร์สำหรับงานเพลงงานอะไรต่างๆนะครับ ที่เขาใช้กับมิกเซอร์ตัวใหญ่เลยพวกนี้นะครับ ก็เราก็เจอพวกค่าโอห์มสูงๆอยู่ในที่เหล่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เป็นลักษณะของโทรศัพท์หรืออะไรพวกนี้ก็จะใช้แบบที่เป็นค่าโอห์มต่ำ เพราะว่าก็เสียบก็สามารถใช้งานได้เลย อย่างตัวนี้นะครับ ตอนนี้ที่เราถืออยู่นี่ก็คือ Beyer นะครับ นี่ ดี ที เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro นะฮะ ตัวนี้เป็น แปดสิบ โอห์มครับ ก็จะเห็นว่า แปดสิบ โอห์มเนี่ยนะฮะ ก็ มีแรงต้านที่สูงแล้วนะ เพราะอย่างบางตัวที่เราเล่นๆกันปกติเนี่ย ก็อยู่ประมาณ สามสิบสอง โอห์มนะครับ ตอนนี้ก็จะกลางขึ้นไปอีกนะฮะ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปเสียบอยู่ๆก็ไปเสียบตรงเลยกับอุปกรณ์บางอย่างนะครับ แรงขับมันไม่พอ เราก็จะได้ยินเสียงเบาๆเล็กๆ ไม่ค่อยได้ยินอะไร เร่งสุดแล้วก็ยังแบบไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราต่อกับอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะฮะ มันก็จะขับเสียงออกมาและให้คุณภาพที่เต็มที่ของมันนั่นเองฮะ ฉะนั้นบางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ อ้าว แล้วงั้นทำออกมาทำไม เพราะว่าทำไมไม่ทำค่าโอห์มต่ำให้หมดเลยล่ะ จะได้ใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับมันไม่ได้ครับ เพราะว่าพอค่าโอห์มต่ำไปเสียบกับอุปกรณ์ที่แรงขับสูงหรือพวกนี้นะครับ ที่มันทำให้เขาเรียกว่าแรงขับมันเยอะนะครับ พอเราไปเสียบปุ๊บเนี่ย มันมีความเสี่ยงครับ ที่จะเกิดอาการที่หูฟังเนี่ยนะครับ จะได้รับแรงที่มากเกินไปนะครับ สิ่งสำคัญคือสิ่งที่อันตรายที่สุดคือหูเราเองนะครับ ที่จะมีผลเสียรวมถึงหูฟังด้วยนั่นเองครับ ฉะนั้นเขาก็ทำมา support เรื่องของพวกนี้นั่นเอง แรงเยอะก็ต้องใช้อะไรไปต้านเยอะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ พอดีกันนะฮะให้มันสมดุล ทีนี้มาถึงเรื่องของการเลือกการเลือกค่าโอห์มครับ การเลือกค่าโอห์มเนี่ยเราจะเลือกให้เหมาะสมกับเราได้ยังไง เลือกแบบไหนดีนะครับ เมื่อกี้เราก็พูดคร่าวๆไปนิดนึงนะครับ เราก็มาฟังละเอียดอีกทีนึง ซึ่งเราก็จะแบ่งคร่าวๆเป็นประมาณ สาม ข้อนะครับ ก็เป็น สาม ระดับนั่นเอง ก็อย่างแรกคือโอห์มต่ำนะครับ พวกค่าโอห์มต่ำทั้งหลายนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง นะครับ ถ้าเป็นหูฟัง gaming บางตัวจะเป็น ยี่สิบสี่ นะฮะ ซึ่งหูฟังโอห์มต่ำพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่ใช้กับอุปกรณ์ที่มีทั่วไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอม พี ซี นะครับ เครื่องโทรศัพท์มือถือนะฮะ หรืออุปกรณ์ธรรมดาทั่วไปที่เราใช้กันตามบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ สามสิบสอง โอห์มอย่างนี้ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรที่ เกี่ยวกับงานที่มันหนักมากมายนะ พวก สามสิบสอง โอห์มก็จะเหมาะนะครับ ต่อมาครับ ระดับกลางๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก home studio นะครับ ทำสตูดิโอที่บ้านนะครับ ทำกลางๆ ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช้ interface เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ต่อไม่กี่อย่างนะครับ พวกนี้ก็จะใช้เป็นพวกโอห์มระดับกลางๆได้นะครับ อย่างพวก แปดสิบ โอห์มถึง สองร้อยห้าสิบ โอห์มนั่นเองนะครับ ก็เป็นระยะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เป็นคาบเกี่ยวกันระหว่างกลางกับ ระดับต้นๆของระดับสูงนะฮะ ฉะนั้นก็ใช้ แปดสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ได้นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของอุปกรณ์ที่เข้ามาเพิ่มอย่าง interface mixer พวกนี้นะครับ ที่มีแรงขับมากขึ้นไปอีกนะครับ ฉะนั้นก็ต้องใช้อะไรที่มัน ต้านไว้มากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนั่นเองครับ แล้วต่อมาครับสุดท้ายสำหรับงานโปรเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในห้องอัด นะครับ ห้องอัดเสียงทำงานนานๆดนตรีมิกเซอร์เยอะๆ แม่งเป็นสิบสิบ channel <laughs> นะครับบวกอุปกรณ์อีกจำนวนมากนะครับ ที่ทำงานกันปกติก็ห้องอัดแหละครับ ที่เราจะเห็นกันว่าใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องฟังเรื่องของรายละเอียดเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ฉะนั้นพวกนี้นะครับก็เลยต้องใช้ค่าโอห์มที่สูงขึ้นมากเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง หกร้อย นั่นเองครับมันก็ต้องเลือกเอาว่าค่าโอห์มที่เหมาะสมของเราคืออะไรนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าบางคนมองว่า เอ้ย เราเคยเห็นในห้องอัดอ่ะเขาใช้ หกร้อย อย่างเงี้ย มาค่าโอห์มมัน โอ้โห หกร้อย ออกมาดีมากเลยอะไรเงี้ย เราซื้อ หกร้อย มาบ้าง แต่เราไม่มีอุปกรณ์ขับเลย มันก็จะ ใช้ไม่ได้นะครับ เอามามันก็จะแบบงงงิงงงเงงนะครับ มันใช้ไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ไม่เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถามว่าที่เราแบ่งเป็นสามข้อเมื่อกี้เรามั่วไหมนะครับ ไม่ได้มั่วนะครับ นี่ ใต้กล่องนะครับของเวเยอร์เขาก็มีบอกนะฮะเรื่องของ ค่าโอห์มต่างๆนั่นเองว่าเราจะเอาโอห์มแต่ละอันเนี่ยมาใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ทำมา support ในแพ็กเกจแล้วนะ ฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าเราใช้ในระดับไหนนั่นเองครับ เนี่ยสตูดิโอเห็นไหมว่าสามสิบสองโอห์มเขาแนะนำมาแค่ดาวเดียวเอง แต่ว่า แปดสิบ โอห์มถึงสองร้อยห้าสิบ ให้มาสามดาวเลย นะฮะ นี่ฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับ แล้วก็เลือกค่าโอห์มที่เหมาะสมนะครับ อ่ะสรุปสุดท้ายนะครับก็เราก็จะพูดให้ฟังว่าเรื่องของค่าโอห์มเนี่ยนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าใช่ว่าค่าโอห์มสูงๆแล้วเสียงจะดีนะฮะ ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราเป็นตัวกระจายเสียงออกมาด้วยนะครับเป็นตัวส่งสัญญาณเสียงออกมาด้วยว่าอุปกรณ์ดีไหมมีแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็เหมาะสมไหมกับอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่นะครับค่าโอห์มสูงนะครับก็จะให้รายละเอียดที่มากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องอยู่กับอุปกรณ์ที่เหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปไม่ใช่ว่าอย่างที่ย้ำกันหลายรอบมาฮะก็คือค่าโอห์มสูงแต่ว่าเอาอุปกรณ์ธรรมดามาเสียบมันก็จะไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับฉะนั้นก็ต้องดูความเหมาะสมของอุปกรณ์ที่เรามีด้วยนะฮะฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากนี้การเลือกหูฟังก็หวังว่าทุกท่านอาจจะเอาตัวนี้ไปเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งในการที่จะเลือกว่าตัวเองเหมาะสมที่จะใช้หูฟังประมาณไหนนะครับฉะนั้นบางคนอาจจะยึดติดกับเรื่องของค่าโอห์มที่ต้องสูงต้องอะไรอย่างนี้นะฮะแต่อยากให้ลองพิจารณาดูดีๆว่าเราใช้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ